ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.เจษฎา โพธิ์สม อาจารย์ประจำสาขาวิชาวิศวกรรมเกษตร ได้คิดค้นเครื่อง NIR หรือเครื่องวัดคุณภาพมันสำปะหลังอย่างรวดเร็ว เพื่อช่วยให้เกษตรกรที่ทำไร่มันสำปะหลัง ลดภาระในการขุดหัวมัน เพื่อมาทดสอบคุณภาพของหัวมัน โดยเครื่อง NIR นี้เกษตรกรสามารถที่จะถือเข้าไปในสวนแปลงที่ปลูกมันสำปะหลังได้ และวัดคุณภาพของหัวมันสำปะหลังโดยไม่ต้องขุดหัวมันขึ้นมา
ครับผมเครื่องนี้ชื่อเครื่องวัดคุณภาพมันสำปะหลังแบบรวดเร็วนะครับที่มาที่ไปก็คือว่าเราต้องการที่จะสร้างเครื่อง วัดมันสำปะหลังแบบรวดเร็วเนี่ยขึ้นมาเพื่อ ให้สะดวกนะครับแก่เกษตรกร ซึ่งเครื่องตัวนี้ ที่เรา พัฒนาขึ้นเนี่ยเป็นเครื่องที่สามารถที่จะถือเข้าไปในแปลงแล้วก็วัดคุณภาพมันสำปะหลังได้เลยโดยที่ไม่ต้องขุดขึ้นมานะครับ ก็จากปัญหาคือว่าถ้าเกิด ในการที่เราจะวัด เปอร์เซ็นต์แป้งเนี่ยมันต้องมีการขุดมันสำปะหลังขึ้นไป นะครับประมาณ5 กิโลกรัมแล้วก็ทำลายต้นกว่าที่จะรู้ว่ามันมีเปอร์เซ็นต์แป้งเท่าไหร่ใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดว่ามีเครื่องที่เราผลิตขึ้นมาเนี่ยสามารถที่จะ ถือเข้าไปในแปลงแล้วก็วัดคุณภาพมันสำปะหลังได้เลยซึ่งมันก็จะเป็นประโยชน์สำหรับเกษตรกร ที่ต้องการที่จะวัดคุณภาพมันสำปะหลังก่อนที่จะขุด เพื่อนำไปขายหรือว่าเป็นประโยชน์สำหรับผู้ที่ เจ้าโรงงานเป็นประโยชน์สำหรับ ผู้รับเหมาที่ต้องการเหมาซื้อแปลงไว้ตรวจสอบคุณภาพ ก่อนที่จะตกลงราคาซื้อนะครับ
เครื่อง NIR เป็นเครื่องมือสำหรับวัดคุณภาพวัสดุที่ประกอบไปด้วยสารไฮโดรคาร์บอน
หา หัวมัน ถ้ามันโผล่ขึ้นมานิดนึง ที่พอดีกับตัวเซ็นเซอร์ของเรา
ซึ่งเป็นวัสดุทางผลผลิตทางการเกษตรที่สามารถนำมาวัดค่าได้
เราก็แค่จิ้มเข้าไป
ประโยชน์ของเครื่อง NIR นี้สามารถวัดมันสำปะหลังได้โดยไม่ต้องทำลายตัวอย่าง
มันก็จะช่วยให้ นักคุณภัณฑ์สามารถที่จะ
วัดคุณภาพมันสำปะหลังได้อย่างรวดเร็ว ถูกต้อง แม่นยำ
ทราบได้ว่า
พร้อมทั้งไม่ใช้สารเคมี
เปอร์เซ็นต์แป้งมันเปลี่ยนไปยังไง
อีกทั้งราคาต้นทุนในการวิเคราะห์ต่อหนึ่งตัวอย่างมีราคาถูก
ถ้าเกิดว่ามี สิ่งต่างกันมี
สามารถสร้างประโยชน์และแก้ไขปัญหาให้กับเกษตรกรได้
ปุ๋ยต่างกันมีน้ำต่างกัน การเปลี่ยนแปลงของแป้ง
ก่อนที่จะขุดนำมันสำปะหลังไปขาย หรือสามารถตรวจสอบคุณภาพ ก่อนที่จะมีการตกลงราคาซื้อขายมันสำปะหลังทั้งแปลง
เครื่องนี้นะครับก็เรียกว่าเครื่องอินฟราเรด ย่านใกล้แบบพกพานะครับ ก็องค์ประกอบหลักจริงๆมีส่วนประกอบในนี้นะครับก็จะมี light source ก็คือมีหลอดไฟนะครับแล้วก็จะมีตัว detector ที่อยู่ด้านในนะครับส่วนที่เห็นเป็นสายตรงนี้นะครับก็คือสาย fiber optic นะครับที่มีหน้าที่ในการนำแสงที่ได้รับจากหลอดไฟเนี่ยนะครับ ส่องมายังตัว ด้านหน้าตรงนี้นะครับ แสงแล้วก็อีกเส้นหนึ่งก็จะเป็นเส้นที่รับแสงกลับคืนมา แล้วก็ส่งกลับเข้ามายัง detector เหมือนเดิม เพื่อที่จะหลังจากนั้นก็ประมวลผลนะครับ การประมวลผลก็ สามารถที่จะลิงก์ กับ หน้าจอที่เป็นตัว Windows Tablet ได้นะครับ แล้วก็ ตัวโปรแกรมเนี่ยสามารถที่จะ สามารถดาวน์โหลดได้นะครับในโทรศัพท์แบบ Android ซึ่งเวลาเรากดวัดเนี่ยก็จะขึ้นแสดงเปอร์เซ็นต์แป้งที่อยู่ที่หน้าจอตรงนี้นะครับ ครับสำหรับโครงการนี้เครื่องนี้ที่เราผลิตขึ้นมาเนี่ยก็คือว่า ได้ทุนสนับสนุนจาก สำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาตินะครับหรือมีชื่อย่อว่า สวทช. ซึ่งตัวเครื่องเนี่ยเรามีเป้าหมายว่าจะให้เป็น prototype นะครับให้เป็นประโยชน์สำหรับเกษตรกรที่ต้องการนำไปวัดกลุ่ม โรงงานอุตสาหกรรมที่ต้องการประเมินคุณภาพก่อนรับซื้อ แล้วก็เป็นประโยชน์สำหรับนักปรับปรุงพันธุ์ที่จะใช้ทดแทนวิธีการดั้งเดิมนะครับ ซึ่งต้องมีการขุด หัวมันสำปะหลังขึ้นมาวัดแป้ง สาธิตการทำงานนะครับ การที่จะวัด หัวมันสำปะหลังเนี่ยเราต้องมีการเกลี่ยดินออกก่อนนะครับ ขณะที่ต้นเนี่ย ยังไม่ต้องโดนขุดขึ้นมา ทีนี้เราก็จะเปิดเครื่องแล้วก็เอาหัว ตรงโผลบตรงนี้นะครับ จิ้มลงไปที่หัวมันสำปะหลังนะครับ การจิ้มลงไปเนี่ยจะไม่ใช่เป็นการ ไปทำลายนะครับ เป็นแค่การสัมผัสที่ผิวของหัวมันสำปะหลังเท่านั้นนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเราก็กดวัดนะครับ แล้วก็ เปอร์เซ็นต์แป้งเนี่ยก็จะแสดงที่หน้าจอ แท็บเล็ต Windows นะครับ หลังจากที่เรากดวัดนะครับ เพื่อ หลังจาก detector รับแสงเนี่ยก็จะเข้ามาประมวลผลในแท็บเล็ตนี้นะครับ ต่อโดยใช้บลูทูธนะครับ อันนี้ก็จะแสดงเปอร์เซ็นต์แป้งที่ประมาณ 90.9% polarimetric นะครับ อันนี้ก็คือก็แสดงว่าต้นมันสำปะหลังต้นนี้เนี่ย นะครับมีเปอร์เซ็นต์แป้งอยู่ที่ประมาณ 90.9% polarimetric นะครับ